โอเคครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Shadow TV กับการอยู่ใน Skyblock part เท่าไหร่เดียว part 5แล้วกัน part 5
Part สอง
อย่าอย่าอย่า
เออมาอีกแล้วกลับไปเสียงฟรี
เกือบ
นี่ก็มาอยู่กันหน้าเดิมๆนะครับ
แล้วมันก็ part สอง
หน้าเดิมๆทั้งนั้นเลย
ระวังโดนน้ำปัดนะ
เอ้ย ไม่นะ คุณฟุกคุณทำต้นกล้า
ไม่ก็
โอ้ no
ไหลลงไปตามน้ำนะครับ
มันไม่ปลูกพืช อ้าว
คุณต้องรับผิดชอบคุณต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ครับ
ครับผม
ผมยอมไม่ได้
เริ่มมันเข้า
สรุปก็ไม่มีผีเกิดนะ
เอ้ยตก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 ใครตีผมใครตีผมของเต็มเลย
ไม
ของเต็มเลย
่ ไม่
อ้าว
อ้าวของผมเต็มเลย
เห็นอย่างนี้แล้วไม่ปลอดภัยของไว้ก่อนละ
ก็เตรียมตัวเรียกเขาขึ้นมาครับ
เฮ้ยใครตีผมเมื่อกี้
อะไรนะติดหินเปล่า
เปล่านะ
กำ ผมกำลังจะวางดินเลยครับ
เอาแล้วนะครับ
ดินตกไปเลยอะเสียดายดินอะ
โอ้กี่อันครับ
มีห้านะครับ
โอ้คุณต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ครับ มันเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมโหกราบลานมาก
ผมขอเศษมาสักห้านะ
ได้เลยครับ
<laughs> อันนี้เริ่มยัง
อย่าบอกใครนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงไม่ได้ยินนะ เบาๆเบาๆซุบซิบซุบซิบโอเค โอเค
ไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินผมก็ทายอยู่เหมือนกันแหละไม่ได้ยินแบบ
เมื่อ กี้ไม่มีใครได้ยินนะ
เอ้ยยังไม่ได้ให้โอพีผมเลย
นี่เซิร์ฟแรนครับ
ลืมไปนะครับเศษมาให้หน่อยครับ
ได้เลยครับ ผมจะเสกให้นะครับ เนื่องจากผมมี คือมันนี่ไอเทม เอาไปเลยครับ
คุณเศษได้ทุกอย่างใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ ผมคือเทพเจ้าครับ เอาไปเลย เอาไปเลย
เอิ่ม
เอาไปเลย
อันนี้บล็อกยากครับ
เหมือนกันนะสวย
ให้เป็นบล็อกยาวเลยฮะ
โยนทิ้งเข้าไปเลย
แม่
ครับ ขุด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  เราจะมาช่วยกันนะครับ แล้วถ้าเกิดเล่นแบบเซิร์ฟ ถ้าเล่นแบบเซิร์ฟบักเก็ตอะ ถ้าเกิดเป็น
เฮ้ย
สมมติคราฟขวาน
เกือบแล้ว
สมมติคราฟขวานไม้มาอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นเวดิตไป
น้ำทะลุ
โอ้ย ไหลไปตามน้ำนะ ฝากของด้วย กลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว เฮ้ย ไหล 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 เอื้อ ไม่
ค้างค้างเหรอ
ค้างเหรอ
ค้างๆปะ
เป็นอะไรกันหรือเปล่า
หนึ่งนะเจอค้าง
ได้ ได้ครับ
ตะกี้ผมค้างอะ
ผมให้เวลาคุณ8นาที ผมให้เวลาคุณ2วิ
ๆ2 วิจะพอเหรอครับ
นะครับ หายแล้วเห็นไหม บอกแล้วพอ ฟิว
บ๊ายบายครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่นี่คุณทำอะไรลงไปเนี่ย นายเป็นฆาตกร
เฮ้ยผมเปล่านะ
ฉันจะกลับมาแก้แค้นฝากไว้ก่อนเถอะ
อ่า ตกโอ้ย
มาแล้ว
เฮ้ยยังไม่ตกนะ
ยังไม่ตกนะ
เอ้ย เมื่อกี้ตก
อ้าว ออกจากเซิร์ฟไปซะแล้ว
ออกจากเซิร์ฟไปซะแล้วนะ
ออกจากเซิร์ฟไปเลี้ยวไปเลี้ยวนะแค่ไปเลี้ยว
ตกแล้วหายเลย
เมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจนะผมไม่เจตนา
อ๋อไม่ตั้งใจแค่เจตนาด้วยนะครับ
ครับผม
โอ้ชั่วร้ายจริง อ้าวแล้วต้นไผ่ไปไหนครับ
เออต้นไผ่ผมไม่เห็นตั้งแต่ part ที่แล้วอะ
ผมว่าแล้วต้นไผ่มันหายไปไหนครับ อ้าวผมค้ามาแล้วอะ ว่าใช้ของผมนะครับของผมมีคุณภาพกว่าครับ ของผมเป็นที่เสียบหินนะครับของผมมีคุณภาพกว่าใช้ของผมดีกว่ารับประกัน อยู่
ใจเย็นๆ
นี่
รู้สึกตอนนี้เราจะรวยนะฮะ
โอเค เฮ้ยอาหารผมใกล้หมดอะผมขอทำกิจธุระส่วนตัวนะ เฮ้ยชุบเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ลาก่อนโลกใบนี้ โอเคค่ะกลับมาแล้ว
สวนสวยงาม
ไปติด โหต้นไม้
ผมไม่เคยทำให้ใครติดเลย เออน้องหวานลงไปทำอะไรครับ
หึ
ต่อเติมพื้นที่อยู่ครับ
ทำ มีดินนะเอาไหม
เอาครับเอา
เอามาทำพืชไร่
ในกล่องในกล่อง
เฮ้ยเธอโดดขึ้นมาอย่างงี้ดินก็จะหายต้องโดนแบบริมๆอย่างเงี้ยดินมันจะไม่หาย
โอเค
ต้องหาทำบันไดขึ้นแล้วล่ะ เนี่ยบันไดขึ้นฟาร์มเนี่ยเพื่อความสะดวก นี่
ผมว่าควรจะทำกล่องเพิ่มนะ
เราเอาดินตรงพื้นนี่ออกปะ แล้วเอาไม้ใส่แทน
ก็ได้อยู่
ก็ใช้ได้อยู่เอ้ยเดี๋ยวเหลือบล็อกหญ้าไว้ด้วยนะเดี๋ยวจะไม่มีหญ้า
อ่าฮะ ไม่งั้นปลูกต้นไม้ไม่ได้
เดี๋ยวจะไม่มีหญ้า เพราะผมไม่ชอบใช้ยาฆ่าหญ้า เฮ้ยนี่ไง
ต้นไม้โตแล้วครับ
โอ้ยโตหลังผมพอดีครับเกือบ
ช่วยตัดด้วย
ติดตายมาแล้วเอ้ยตัดเลย โอ้ เดี๋ยวตัดต้นไม้สักหน่อยนะ เอ้ย เอ๊ะ ไม่มีคนมองอยู่หลบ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  ตัดต้นไม้สักหน่อยนะ ใช้ได้อยู่นะ เยี่ยม
อยู่ตรงนี้
น้ำมันแข็ง
โอ้ยน้ำมันแข็งฮะ ต้องเอาน้ำมาปิดอะเธอปิด เนี่ยหาอะไรมาปิดอะ เนี่ยปิดไว้เงี้ยน้ำก็จะไม่แข็ง แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว
ยอม
นะครับ ตอนนี้ฟาร์มเราก็สำเร็จแล้ว ก็ไป
ทำตามสำเร็จ
ใครเอาต้นไผ่ไปครับ ช่วยเอาคืนด้วย เนี่ย ผมว่าต้องแก้เนี้ยแหละ ไอที่ปั๊มผีเนี่ย เหมือนผีมันจะไม่เกิดอะ
นี่มาเป็นบ้านเลยครับตรงนี้
หาหินก่อน เฮ้ย ใครได้ขุดหินนะ ขุดเองก็ได้ ผมขุดหินไปทำห้องให้มันใหญ่ๆเลย ซอมบี้น่าจะเกิดอยู่ ถ้าไม่เกิดให้มันรู้ไป
ผมครับกำลังจะพูดเลยผมพูดเองผมพูดเอง
ฮะ ครับแล้วเหรอ อ๋อ งั้นขุดเลยตามสบาย ตามสบาย แบบชื่อผมเลย
ครับผม
สบายชาแนล
อ๋อ
นี่คือการแกล้งคนครับ เวลาที่เขาขุดหินอยู่ ปิด
อะไรเลย รู้ป่ะผมเหลือเลือดกี่หลอดเนี่ย
กี่หลอด
หลอดเดียว
ไปครับ งั้นขอไว้อะไรให้แก่คุณฟุกด้วยนะครับ อ้าว ไม่ตาย
เอาจริงดิ ครึ่งหลอด
ครับ
ตายเลยครับ
ไว้อะไรให้แก่เขา
ผมว่า
ของเต็มเลย ผมขุดต่อ
เก็บของให้คุณฟุกด้วยครับ
เดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ ผมขอทำหน้าที่ขุดต่อจากเขาแทนแล้วกัน อ้าว
เดี๋ยว
นี่
นี่เดี๋ยวเลือกได้ตก
อยู่ไหนครับ ไปไหนแล้ววะ
ตกไปแล้วฮะ
อีกแล้วอ่ะ
เรียกขึ้นมา
อันนี้คือตกไปไม่มีสาเหตุนะเนี่ย
ผมตกฮะ
เรียกทุกคนขึ้นมาก่อนนะครับ
เดี๋ยวเพิ่งกดย้ายดิ
นี่เรียกขึ้นมาก่อนที่จะติดอยู่ข้างล่าง
กดย้ายครับนี่เออ
โอเค
กด respawn ไม่ขึ้นอ่ะ
ของผมตกอ่ะ
ผมหลุดเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวจบ part นี้ไปนั่งเล่นเซิร์ฟมันดีกว่า เนี่ยเดี๋ยว Skyblock ก็แค่5 part ก่อน ยังลงไม่หมดเลย part ฮาว
เออผมแนะนำไปอ่ะลองมาเล่นปะ
อะไรเหรอ อ๋อพิกมอนอะ
ตอนที่ผมลองแนะนำไปอ่ะ อ่ะฮะลองปะ
นะ มันเป็นเซิร์ฟยังไงอะ
อุ้ยผมกดผิด
อะไรแบบโปเกมอนเหรอ
เอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โปเกมอนเฮ้ยผมกดผิดอ้าย
มอนอะไรอ่ะ
มันเป็นเซิร์ฟไอ้เซิร์ฟที่มีนากา ที่เป็นที่มี mod นากาเห็นนะ
ฮะอะไรนะนากา
คุณอยู่
โอ้ผมต้านเนี่ยผมว่า
เอ้ยเอาประตูมาปิดคืนนะครับไม่งั้นผม
นี่มันเป็น
คุณไม่ได้
งูอ่ะงูสีเขียวอ่ะเคยเห็นไซเบอร์เคยเห็นไซเบอร์มัน test ปะเคยเห็นไซเบอร์ test ปะ
แบบยังไงอะ mod เหรอ
ใช่มันเป็นเซิร์ฟ mod อ่ะ
เฟอร์นิเจอร์เหรอ
mod นากาเลย เป็น mod นากา
mod สัตว์อะ
นากางูอ่ะ
งูยักษ์อะ
ลองพิมพ์ ลองพิมพ์ไปในเน็ตเลยนากาเห็นได้งู
ได้เลยได้เลย
เซิร์ฟอะไรวะเอก
ที่ไซเบอร์ test อะพี่
ตอนนี้
คนเนี้ย
พี่โฟกเราได้เข้ามาแล้วนะครับสวัสดีครับ
ไหนด้วย
แต่รู้สึกมันยังไม่เข้าเซิร์ฟฮะช่างเถอะ
ครับผม
ไอดีฮามาชิพี่หายอ่ะ
ใช่ครับไอ้นี่ไงลบห้องใหม่หมดเลยไงเพราะว่ามันสับสน มันเยอะเกินเนี่ยอันนี้อันใหม่พี่เอาไปเลย รหัสก็
อ๋อ
123เดี๋ยวเปิดทีละห้องห้องเต็มค่อยเปิดใหม่
จะไปเล่นเซิร์ฟอะไรเอก
เซิร์ฟที่ไซเบอร์ที่ไซเบอร์ test อ่ะเดี๋ยวผมเอาให้พี่ครับ เดี๋ยวจบคลิปก่อน
เซิร์ฟ ไอ ไดมินอะไรนั่นน่ะนะไดเมนชั่นเฮียนั่นน่ะนะ นะ
พิกเซลอะไรสักอย่างเนี่ยพี่
อือหือ
ไม่ใช่เซิร์ฟโปเกมอนนะเป็นเซิร์ฟ mod ที่มีนากา
รู้ รู้แล้ว
โอเคเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปขยายห้องก่อนใกล้มืดแล้วเนี่ย
อย่างเลย
เออทำไมพี่จอยไม่ได้วะ
หืม
คนเต็มพี่
อ๋อคนเต็ม
เอางั้นเอาอีกห้องแล้วกัน
ลืมไปหรือเปล่าว่าคนเต็มฮะ
เลย
มีเหลืออีกห้องหนึ่ง เนี่ยรหัสก็รหัสเดียวกันแค่เว้นวรรคแล้วก็ทีวีเพิ่มไป
ผม
เร็วมืดแล้วต้องรีบขยายห้องแล้ว ก่อนที่มันจะช้าเกินไป แล้ว creeper จะเกิด อ้าว
ฮ่าฮ่ากระตุก
อ้าวนิ่งกันหมดเบย
เซิร์ฟ IP อะไรวะ
ไอพีเหรอ
IP เซิร์ฟคือ
ไม่จอย IP เซิร์ฟใหม่เลย
นี่นะแป๊บนึง
ครับผม IP เซิร์ฟครับผม
มีตัวท้ายด้วยแป๊บนึงดูก่อนอยู่ไหนน่ะ ตัวท้ายหาย นี่ครับ IP Serve อีกสักพักนึงก็จะมีแขกรับเชิญเราเข้ามาใหม่คนนึงนะครับ เอ้ยเดี๋ยวรอเรียกเขาขึ้น
อันนี้คือต่อยอดนะ
เดี๋ยวรอเรียกพี่โฟขึ้นมานะก่อนนี้พี่โฟเขาจะตกโลก
ไหนวะเซิร์ฟมันไม่ขึ้น IP อะดิไอตรงฮามาชิอะ
หืม
ตรงฮามาชิ
ผมบอกไปแล้วนะ
ตรงฮามาชิมันไม่โหลดเว้ย
อ๋อผมยังไม่ได้เปิดห้อง
แล้วท็อปพี่ดูดิ
โอเคเปิดละเปิดห้องคำบัญชีละ
โอเค
เฮ้ยเร็ว
เดี๋ยว
ออกเร็ว ปิดประตูห้องไว้ก่อนเดี๋ยวซอมบี้ก็คงเกิด
เราปลูกอะไรเพิ่มเติมดีไหม
มีอะไรให้ปลูกอ่ะต้องหากระดูกก่อนหาผงกระดูกอ่ะเดี๋ยวจะได้ปลูกข้าวได้ โอ้โหมืดเลยนี่ผีเกิดแน่นอน
ปลูกเห็ดในที่มันมืด ปลูกได้ตรงไหน
นี่ไงในห้องซอมบี้ไง เนี่ยมืดสุด
นี่ผมปลูกเห็ดแล้ว
ๆไหน
ข้างล่างนะ
โอ้โหนี่ผมเพิ่งจะรู้เนี่ยว่าเห็ดไว้ปลูกในที่มืดเนี่ยโอ้โห คนนึงต้องปลูกในไอ้ดินเห็ดเท่านั้น
ผม
ความรู้ใหม่ครับ
ฮะ ปลูกในเห็ดเท่านั้นผมนี่เงิบเลยฮะเชื้อราหรือเปล่าครับ
ดิน เชื้อราปลูกในเชื้อราใช่ความรู้ใหม่ครับ
อ๋อ
วันนี้ได้เก็บความรู้ใหม่ไปแล้วขุดหินต่อ เอ้ยอย่าไปเปิดประตูห้องซอมบี้ทิ้งไว้นะ
ครับผม ไว้เตรียมสอบเลยนะ
เดี๋ยว creeper มันออกมาเนี่ยปิดไว้ดีแล้ว รอผีเกิดค่อยไปปั๊มเอา
ลงไปรอรับลงไปรอรับดินข้างล่าง
อ้าวตกเลยอ้าวไม่ตกไม่หว่า
ไม่ตกครับรอรับดิน
มึน
เอ้ยพี่โฟผมเปิดห้องทำไมทีน่ะ
เซิร์ฟนี้แล้วมึนนะ
โกออนไลน์แล้ว ไอพีก็ให้ไปแล้วล่ะก็เข้าได้เหรอ
นี่
เออ รอเซิร์ฟมันรีนี่ก่อนเดี๋ยวพี่เข้าไป
อ๋อได้เลย โอ้ย
ได้ยินเสียงใครตีอะไรกันเต็มเลย
ใช่ครับเสียงเต็มเบย
เสียงจากผมใช่ไหม
โอ้โหเซิร์ฟนี้แม่งโดนยิงที่หายเลย
อุ้ยไม่หันหลังนี่ไม่หันหลังนี่ตกแล้วแหละ
จุๆไม่เอาไม่พูด
โอเค
เฮ้ย
ใกล้พังแล้วเดี๋ยวขุด
แม่
เรื่อยๆเลย
เฉียดตาย ว่าไอหมูโดนข้างหลัง
เฮ้ยดินเกือบตกนะ
เนี่ย ตอนแรกคิดว่าใช้เวอร์ดินในเซิร์ฟมันจะ lag นะกลับกลายเป็นบวกพันใช้แล้ว
เฮลโล
lag เนี่ยเล่นไปทีเซิร์ฟค้างเลย
อืม
ใช้เลย
บวกพันนี่มันอันตรายจริงๆ โอเคใครต้องการเอาหินไปต่อเติมเกาะบ้าง เนี่ยเยอะแยะเลย
เดี๋ยวผมเอาไปต่อเติมมัน
เนี่ยเอาไปเลยเนี่ย56อันเนี่ยอยู่ในกล่อง58เอ้ยปลูกเห็ดในที่มืดแล้วมันจะแบบขยายว่าแบบมีเห็ดต้นอื่นๆมา
น่าจะมีนะ
หรือว่ามันจะโตเป็นต้นใหญ่แล้วก็ทะลุเกาะไปแล้วเกาะก็บึม
ก็น่าจะมีนะ
ซอมบี้เกิดยังเอ่ยไปดูเร็ว โหมืดนะเนี่ย ไว้ที่เล่นกันมายังไม่ได้ครับทอชเลยทอช รอต้นไม้เกิดก่อนตอนนี้ไม้หมด
ใช่ เราต้องขยายพื้นที่หน่อยแล้วตอนนี้
โอ้ ใช่รู้สึกเหมือนจะไม่ได้ขยายพื้นที่เลยตั้งแต่ part แรก ขยายก็ขี้กระจุกเดียว ขยายเลยขยายเลย จะได้มีพื้นที่ปลูกต้นไม้มากขึ้น มากขึ้น
อ้าวคุณมาขุดนี่หน่อย
อุ้ยดิน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ตกไปแล้วนะฮะ กับคนถ่ายคลิปของเรา
เอื้อตาย
ครับคืนนี้ยังมีแสงจันทร์
ครับ ตอนนี้ หมุน หมุน ตอนนี้
เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องรอไม้นะ
ทุกคนก็ใช้ชีวิตรอดกันอย่างสงบสุข ดึงโอเคพอ
เนี่ยแค่ขยายพื้นที่ฮะ
ค่อยขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆ
ขอไม้สักหนึ่งอันนะ
part 5กับชื่อ
ฮะ
ขอไม้สักอันหนึ่ง
อะไรนะ อ๋อไม้เหรอ
เดี๋ยวขุดให้ครับ ซอมบี้เกิดยังเอ่ย
ไม่มีเลย
ต้องทำห้องให้มันใหญ่กว่านี้
ให้ใบไม้ข้างบนนั้นไม่ร่วงมาเลยนะ
ห้องน่าจะเล็กเกิน ซอมบี้เลยไม่เกิด ปรับโหมดยากแล้วนี่นะ โหมดยากเลยทีเดียว ปิดประตูไว้ก่อน โอเคครับ โอ้ แล้วเมื่อไหร่ต้นไม้จะ แล้วเมื่อไหร่ต้นแตงโมนี่จะโตเนี่ย โอ้ my god ผมขอความคิดเห็นนะครับ เราจะจบกันที่ part ที่เท่าไหร่เดี๋ยว
ตอนนี้ part ที่เท่าไหร่ครับ
part 5
เราจบกันที่ part 5เนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาถ่ายใหม่นะ
โอเค จบ part 5
มันน่าจะดี
แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาถ่าย
จบนี่เปลี่ยนเป็นปกติปกติกับเขาเดี๋ยว
part 6ต่อวันอื่น เดี๋ยว part 6ค่อยมาถ่ายวันอื่น วันนี้ไปพักผ่อนเล่นเซิร์ฟใช้เวดิตถล่มเซิร์ฟก่อน ถุย
ครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจบคลิปได้ยังเนี่ย
ยังครับ ยังไม่สว่างครับ ห้ามจบครับ
โอเคยังไม่สว่างนะ
งั้นเดี๋ยวจบเลยนะครับ ผมจบก่อนแล้วกัน งั้นก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้channel เราก็วิวพุ่งกระฉูด 2,000 วิว อ้าว พี่โฟเข้ามาเราก็จะจบคลิปแล้วเนี่ย
พี่โฟเข้ามาพอดีนะฮะ
เข้ามาพอดีนะ
เข้ามาพอดีเราจบคลิปพอดีครับ โอ้ ตรงจังหวะมากเรียกขึ้นมาซะหน่อย สวัสดีครับ
แต่ผมยังไม่ได้จบนะฮะ
สวัสดีพี่โฟกเลยครับ สวัสดีครับ
โอ้ย
แขกรับเชิญใหม่ของเรานั่นเอง
สวัสดีพี่โฟครับ
เดี๋ยวจะแพ็กเปลี่ยนอ๋อลืม
แล้วพี่โฟ
อันนี้เขากำลังสำรวจเกาะเราอยู่นะครับ
เออ
ทำไรอะ
มันคืออะไร
<laughs> ดูเดี๋ยวไปดูในช่องของเราอะ
นี่ก็คือ เดี๋ยวดูในช anel ผมด้วยนะครับ
เออ
งั้นขอจบ part 5ในเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ